กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานมหกรรมนาฬิการะดับ World Class แห่งปีนะคะ Central International Watch Fair 2021 งานเดียวที่รวบรวมเอานาฬิกาแบรนด์ดังจากทั่วโลกกว่า 100 แบรนด์นะคะ ทั้ง Luxury Watch นะคะ Fashion Watch แล้วก็ Smart Watch ทั้งคอลเลกชันใหม่ล่าสุดรวมไปถึงรุ่น Limited Edition จากแบรนด์ Bovet ที่มีเพียงเรือนเดียวในประเทศไทยนะคะ ด้วยมูลค่ากว่า 9.70 ล้านบาท แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์นะคะ ส่งตรงถึงเมืองไทย เอาใจ Watch Lover นะคะ แล้วก็นักสะสม ให้ได้ร่วมมาสัมผัสแล้วก็เป็นเจ้าของพร้อมข้อเสนอที่ดีที่สุดของปี รวมไปถึงสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ที่ Event Hall ชั้น 3 ห้างเซ็นทรัลชิดลม และก็ที่แผนกนาฬิกาของห้างเซ็นทรัลทุกสาขานะคะ ภายใต้มาตรการด้านสุขอนามัย Central Clean and Safe นะคะ สะอาดปลอดภัยอุ่นใจเสมือนอยู่บ้าน และอีกหนึ่งความพิเศษสุดนะคะ คุณผู้ชมสามารถชม เราก็เลือกช็อปนาฬิกาเรือนโปรดอย่างใกล้ชิดได้ง่ายๆจากที่บ้าน ผ่านบริการนะคะ Virtual Life เป็นครั้งแรก โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะยังได้แขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ นักแสดงหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรเข้าร่วมงาน พร้อมพาแฟนๆนะคะ เยี่ยมชมโซนต่างๆของการจัดงานในปีนี้อีกด้วย
ก็อย่างที่บอกเลยครับ ก็มาพาเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ชมทางบ้านมาดูว่าในงาน Central International Watch Fair เนี่ยมีอะไรที่พิเศษบ้าง ไม่ถึงขั้นกับสะสมครับ ยังไม่เรียกว่าเป็นนักสะสมแต่ชื่นชอบครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบนาฬิกาสวยๆ ชื่นชอบนาฬิกาที่มีstory โดยที่รู้กันแหละครับด้วยความนาฬิกาเนาะมันก็จะมีความค่อนข้างที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง เราก็จะได้ส่วนลดที่ ไม่เยอะมากแต่บอกว่าพิเศษกว่างานอื่นๆ แน่นอนในงานนี้ ก็อย่างที่พาดูไปแหละครับ มีนาฬิกาที่เป็น limited edition เนาะซึ่ง อย่างที่ผมพูดไปจากแบบไม่ว่าจะเป็นของ Casio G-Shock หรือแบรนด์อื่นๆ ก็ตาม ก็จะมีความ limited ที่จำกัดจำนวน ราคาพิเศษ แล้วก็แค่ในงานนี้เท่านั้น ก็สำหรับ ทุกๆ คนนะครับที่เป็นคนที่ชื่นชอบนาฬิกานะครับหรือสะสมนาฬิกานะครับ ผมก็ไม่อยากให้พลาดในงานนี้นะครับ ก็คืองาน Central International Watch Fair นะครับ ซึ่งจัดตั้งแต่ วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ตุลานะครับ ในงานนี้นะครับมีแบรนด์มากมายนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาที่เป็น Limited Edition แล้วก็ราคาพิเศษด้วยเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของการจัดงานแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Central App รวมไปถึงที่เว็บไซต์นะคะ central.co.th หรือที่ Line Official @centralofficial ได้เลยนะคะ